ขอ oh, แสดงความยินดีกับน้องชายสุดหล่อสุดเท่สุดเก่งกันเลยเนาะก็คือทางนานสายสบาสุวรรณโสพวกซาประตูทีมซาลาวสุดใหญ่และก็จากสมสรน้นำทายอยู่ในเตดจากความุงมั่นปาธนาจากพรสวรรค์พรสว,นนสวงนะถึงว่าจะดิ้นในตำแหน่งที่ว่าเป็นพวกซาประตูแต่ก็สามารถสู่สซนขึ้นมาเป็นนักกีฬาที่ดีเนาะ ส,สุดก็สามารถเซ็นสัญญาเปิดโตอยยางเป็นทางการกับสมสรทับหลวงอยู่ในเต็ดสมสรในไทยลีก3ของประเทศไทยนะ ก็เถือเป็นอีก1บาทเก้าเนาะก็เป็นบาดเก้า่าย่างที่สําคัญสําหรับสายสว่าสุวรณโศกนะก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นการในวันที่เสาร์ก็้วก็สองพันสห้าที่ผ่านมานะหลังจากที่เจ้าตัวก็ได้ไปคัดเลือกคัดตัวกับสโมสรทับดวงไนยเตดตั้งแต่วันที่สิบสามกรกฎสองพันสห้าที่ผ่านมานะจนฮอดปัจจุบันก็สามารถ,าารถติดทีมได้สําเร็จนะ่ะเฮดายสายสว่ากลายเป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่ว่าสร้างผลงานอย่างโดดเด่นกับทีมซาลาว แต่สปา,าม์ตนาอุ่นเครื่องเสมอกับทีมชาติไทยนะซีาเซฟเป็นเซฟนะก็ได้รับความสนใจหลายในปีที่ผ่านมานะก็ไปเบิ่งคลิปรยละเอียดได้ทีในคลิปกันเลยรายการในลิงก์แอด แปะไปให้เบิ้งเนาะและซซสว่ากัยังกลายเป็นนังเตะค,คนที่2ต่อจากพุทธไซโคเจริญหรือวานาคาตะที่ว่าได้ไปดินในสมสรทับรหลวง United อยู่ในเต็ดนะในการขันบานเต้ไทยลีก3น้ตงนั้นกัยังเป็นคนลาวคนที่3ที่ว่าได้ไปอยู่กับสมสรลังกาวนะก็คือก่อนหน้านี้เนาะอาจารย์สุด,ดาเนาะครูฝึกด้านพะละกกาลังเหิืนก็ได้เปิดตกับสมสรทัพหลวงอยู่ในเต็ดซึ่งปัจจุบันก็ เป็นครูฝึกพละกกำลังให้กับสายสวัสด์นะซึ่งว่าจะสามารถยกระดับความแข็งกันให้กับสายสวัสด์ได้ดีแน่นอนนะเพราะว่าเป็นคนเล่าด้วยกันนะสามารถแนะนํากันนะได้หลายอย่างก็ได้ยนะน้องนั้นสายสวัสด์กันยังกลายเป็นนักฮับหรือว่าเวกซาวประตูจากสาปปลาวเนาะคนที่สองเนาะต่อจากอุทิล์นาม,มาโคตรนะที่ว่าเคยไปฮับใส่ในทีมไทลิก่ก็นะนี้นะ ก็ถือเป็นอีกมากผลแห่งความสําเร็จของนาเตลาวเนาะถึงมาจุดอยู่ในไทยลีย่3แต่ว่าไทยลีก3ทํถ้ามามเทียบใส่บานเตะบานเฮาก็ถือว่าแขนนะ่งกันเนาะมีความหลากหลายนะเนาะเดี๋ยวไปว่งประวัติย่อของไซสวาสุวรรณโซกันแน่นะเกิดในวันที่กันยายน 9, 99เเนาะอยู่ที่บานจันไตแขวงอุดมไซนะส่วนสูงก็เป็นหนึ่งห้อยแปดสิบเอ็ดซนติเมตรเริ่มดินบานเต้ตั้งแต่ป,ปี2008นเนาะจนถึงปี2013ดินให้กับอาคารม อุดมไซ2 0 1 8เหลือนมาดินในสุดใหญ่ให้กับสโมสรเวียงจันทร์อยู่ในเตดปี2 0 1 8ฮปี2 0 0 3นอนดินให้กับ้างน้อยเอฟซีนะคว้าแซมลาลีกนิ่งกับ้างน้อยในปี2 0 2 1นะและการคว้าแซมบานเตะลาวเอฟเอฟครับเนาะก็เป็นการขันบานเตะสิงคันของสะพานบานเตงซาลาวเนาะเป็นรายการใหญ่นะก็สามารถคว้าได้ในปี2009และก็ปี2 0 0รับปี2 0 2 5ลินให้